สวัสดีครับ มะดันบวดระเบิดโบดครับ วันนี้มาทำภารกิจนะครับ มากระจัดไม่ใช่กระจัด มาจูด ลังแตน เออ มาจูดลังแตนนะครับใช้ศัพท์แบบนี้ดีกว่า นะครับแล้ววันนี้เราก็มีทีมงานเรามา ดูดูดูครับ ไปครับไปติดตามชมกันนะครับว่า คือเพื่อนจะไปจูดแตนไล่แตนให้คนมาเช่าเฮือนนะครับ ไปครับไปเมื่อกันเลย เห็นไหมครับห้างแตนแตนลาม สี่เสาบักใหญ่ เห็นไหมครับโอ้โห คันย่างผ้านี่เรียบร้อยเลยได้นี่ ทันทีตอนนี้เรียบร้อยโรงเรียนเลยนะครับนี่โอ้โหห้างบักใหญ่ เอาเลยแล้วครับราดน้ำมันแล้ว
โอ้ยเอาไปไกลๆหน่อยมันจะไหม้ ออกแม่พี่สิ
เฮ้ย โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ตอดกูซะเนาะ
ไม่ยอมแลกเข้าไปไม่ยอมไม่ยอม
นี่นี่นี่ นี่บินมาแล้วตัวนึงนี่
กลัวทำไมจัง
แม่แล้วเจ้าของเต็มยศเนาะ บักเต็ม
โอ้
โอ้ยบินว่อนเลย
ย
บอเราไม่เห็น
ไป พร้อมแล้ว
เป็นเป็นตื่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 นเต้นอยู่บ่เมื่อกี้
ทิ้นใส่ถุงมืออยู่ป่ะ
โอ้โหเต็มยศกูมู
เออ เออมาตอนฟาร์มพยายามเอาถุงมือใช่
เอาถุงมือมาใส่ป่ะ
เออถุงมือกับเข้าไปบอลแล้วเข้าไปแช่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 เลยนะ
เหมือนในเหมือนใน
เออเครื่องปลาต้อนเห็นอยู่ป่ะเขาก็เอาถุงมือใส่ถุงมือกับเข้าไปแช่แช่แช่อ๋อ
เอาพี่เดียวเลย
นั่นเป็นไงเป็นไงเจ้าเพื่อน
โอ้ มันบินอยู่เด้มึงยังบ่ดื้อเด้ อีกเรื่อง เอา
มา
เอาดูเอาดู อ๋อ โอ้มันบินมันกระจายไปน้ำลมแซมมันคิ้ว เฮาเลยสิได้สูดเอา
มา มานี่นะ
โอ้
มึงเงื้อหูบ่รอดนะ
ดังตับๆเลย นี่นี่นี่ มันระดมเอาเกินบักแซมยังซีดขึ้นสูงหลาย
เรียบร้อยแน่นอนแล้วหลังนี้นะ ไม่เขามันไม่เขาอะไรตาย จะปรุงของป้องกันไม่ใส่เลยป่ะ
โอ้ย หายก็แบกหายก็แบกกิ้วบักแซมน่ะ
ได้ฟาร์ม
โอ้มีนี่ข้างล่างนี่
ใช่ไหน มาต่อหลัง
ใส่
เข้าไปไม่ได้อย่างนั้นนะ
ฝั่งนู้นพี่ก็เคลียร์ทางไว้ก่อนป้องกัน
โอ้ย เดี๋ยวจะเป็นไข้อยู่แล้ว ผมจะใส่ชุดป้องกันนะครับ
เออแตะวุ่นรถเออแล่นไปสูง <laughs> มันจูดแล้วห้างแรกนะมันจูดแล้ว
โอ้ เลขสามเสาตัวเห็นนี่บ่แม่ทั้งหมดบ่
อ่าแค่นี้ติ๊บติ๊บ
ปวดโอ้ยอาจจะจูดหมดแล้ว
เบิดตัวนี้นะ
ไหนไหนดูหน่อย
โอ้กำลังเต็มเลย
นะโอ้นี่ครับอันนี้แต่ล่าไหมนี่ตอด เรียบร้อย
อันนั้นอันมีสองทางหัวฟาร์ม นี่แล้วนี่มีทางไกลทางหนึ่ง
อะไร เออสองห้างมองนั้นพร้อม แม่น มองนั่นแหละ
อืม
ไปกุลไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อน
โอ้มันตอดมือว่ะ
เจ็บปะ
ไม่เจ็บมันไม่เข้า
เสียข้างใต้นี่ได้นี่ง่ายนี่ได้
เออเนี่ยนะ
สาดไม่เสียงานนี่พร้อมได้นี่
เออกับข้างใต้นี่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 
ง่ายแยกออกมาเนี่ย
กับฮีละนี่กูเอาอีละ
ไม่มีเกือบวุฒมันเลยไม่เหมือนเลย
อ๋อมันไม้ใบมะขามเนาะนึกว่าไม้แตน
โอ้ย ตอนลงมาตอนมันมาตายไปแล้ว
เออมาสเปรย์นะมามาฉีดพร้อมเลยนี่
เออชี้เพราะแล้วก็คุยคุยเอา ชี้ชี้สเปรย์ปุ๊บแล้วก็ชี้ชี้แบบชี้แบบไป
เอาฉีดแห้งๆเลยไม่ต้องพ่นไฟ
เออ
พ่นไฟเลย มึงกินเฉยดิแซม โอ้ทั้งเซลล์ใดทั้งไงมึงมึงโอ้มึง ทั้งเซลล์ใดที
ยังเมายังเมา
แม่งจีแตกเซลล์
เรียบร้อยแน่นอนแล้วหลังนี้นะ ไม่เขามันไม่เขาอะไรตายตายตาย หนึ่งเมา ของแท้
เออ มึงเอาเอาไฟอะนะไฟเลย
ไฟนะจีเซอร์นะ
จุดไฟให้ฟาร์ม เออแข็งๆลากยาวๆ
ที่เชื่อได้เชื่อเมื่อกี้ได้กินห้างของ
เออมึงมึงเหลือน้ำลายฟูปากเลย
ฮะ บ่บ่ห้างแรกนี่มันบ่ได้พอทางนี้มันบ่ได้พอมันพอแต่เปลวไฟมันบ่ได้
ใช้มึงตัวอ่อนมั้ย บ่พออย่างไหนฟาร์มมันสีดใส่
ฟ้ามันชี้ใส่ตอนที่มันมาตุ้งไปแล้ว เรียบร้อยแน่นอนแล้วหลังนี้นะ ไม่เขามันไม่เขาอะไรตายตายตาย
เลือตัวอ่อนมัน
นี่ตัวอ่อน
เอ้ มึงในห้างมันนะ
ตัวอ่อนตัวอ่อนเลย
อืมโอ้นี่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  ตัวอ่อนนี่ตัวอ่อนมันเนี่ย
แล้วเหี่ยวละ
เออเอา
จุดจุดเซอร์ไพรส์จุดงานน่ะ
ดูสัญญาณเลย ไปแล้วไปแล้วครับเผาเพื่อนไป เผาเพื่อนเลยบักแซม บักแซมบักแซมวางวาง อย่าเล่นอย่าเล่นมันไม่โอ้ย
พูดอย่างวะ
มึงเล่นเล่นยังเลยนี่
มันหล่นลงมาหมดเลยพี่แจม
บอเอาเปลวความมันว่าเจอมันจะของเอาเปลวไฟเผาเอาเผาเอาว่าเผาเนี่ยเล่น
โอ้ยปอดกูเนาะ
โอ้ย สกิด เอาเอามองระเบียงนะเอามองระเบียงนะ
เฮ้ยเปล่าเอาไว้ไว้ไม่เฮือนน่ะ
บอบอบอมันไหมอันนี้มันไหมเสือนี่
มาขึ้นไปชี้ดาวขึ้นไปชี้ดาวนั่นมันสีนั้นมันสีดำ
เจียนี่เด้สัน
ฮะ
เจียนี่นี่
ใช่ใช่
นี่ นี่เด้แจนี่ก็มีเด้นี่
ใช่
ฟังนี่นี่
โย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 
อันนี้นะครับที่เขาเรียกว่า แย่ลังแตนจะไปแย่ลังแตนนะครับอันนี้
ขึ้นไปเชิงหัว ชี้เสื้อฟังชี้เสื้อ
ทีมงานเผาเฮือน
ฟังชี้ใส่ฟังมันนั่นน่ะไม่ต้องชี้ใส่ได้อยู่โยนลงมาเลยปะ ห้างมันโยนลงมาพี่อย่าชี้อย่าไปชี้ใส่
บักแซมมันละกิน
ชี้เลยแบบนี้ โอ้ยเห็นไหมล่ะ
ใส่แซม นี่นะครับโอ้โหเผาจนเกรียม
เน้นเน้น
นี่ตัวอ่อนมันยังเฮ้ยตัวตัวอ่อนตัวอ่อน
ตายเป็นเบียร์
นี่ว่าตัวอ่อนแบบย่างไฟสุกย่างด้วยไม่อย่างนะเชียวได้ <laughs> ย่างด้วย
เบิร์นเบิร์นเบิร์นไม่เชื่อได้
burn burn ด้วยเชียวได้นะครับ เป็นไง ฮะ คิวแล้ว burn เซลได้เนาะแต่พวกแซมมันกินได้เสียได้แหละ เฮ้ยมันยังมีตัวบตายอยู่
มันยังเป็นมันแก่มันเป็นนางมัน
มันยังมีตัวที่ไม่ตายนะ เออกองซูเมียเว้ย
รู้ป่ะ
อืมนี่ไปหากินนี่มันระเบื่อ
มันชิวนไฟไหมบ่
หิวเจียวได้เลย
<laughs> โม่ทยาไม้มันหมดตายไป
เออบ่ตาย
อืม นะครับนี่ นะครับนี่
เออเอาไปไประดับบ้านอะไร
ไม่ไปทำรังต่อป่ะ
ยังไม่ตายนะเจอเซลได้ไป
โอ้ยภาพ นึกว่ามันหางมันเลยหาง
โอ้บักเสียมเหยียบเห็นอย่างอู้ อันนี้หาง หางหางรังร้างหางร้างร้าง รังร้างร้างรักหางหางหางรัก
มีสองหลังเจ๊
เอาละครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ครับเรียบร้อย เบิร์ด จ่าว่าเราเผาเงินทิมตอนแรก นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับช่องมาดานบัวระเบิดโบดนะครับถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากครับ ถ้าใครยังไม่กดก็กดนะครับฝากติดตามด้วย บ๊ายบาย